โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในเกม Minecraft อีกเช่นเคย และไม่ใช่ที่เคยคิดว่าครับ ที่ผมเห็นของผมเยอะขนาดนี้เพราะว่าเมื่อ จริงๆแล้วอ่ะผมควรทำคลิปแบบเกี่ยวกับแบบคลิปลงถ้ำใช่ไหมแต่ว่า แค่แบบ ผมยังไงอ่ะมันแบบ อะ ก็คือว่าผมบอกไม่ถูกอ่ะ ก็คือแบบ ผมพยายามจะทำเอาคลิปนั้นลงลง YouTube นะแต่ว่า แค่ YouTube มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ครับ อ่ะยิงไม่โดนเลยดิ ยิงไม่โดน เฮ้ยเจ๊ไหมเฮ้ยเจ๊ก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะฆ่ามันต้องเราต้องเอาของไปเก็บในบ้านก่อน เฮ้ยชุดจู จะฟิวทันใช่ปะวะ ไม่หรอกมั้ง ก่อนที่เราจะทำการนั่น อย่าทุกคนดูของในตัวผมนะ ของแต่ละอย่างก็คือผมไปลงถ้ำมาเว้ย ไอในคลิปแบบในคลิปไอ จริงๆแล้วผมควรลงคลิปในการลงเหมืองนะแต่ว่า ถ้ายูถ้า YouTube มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยไม่สามารถลงคลิปนั้นได้ผมก็เลยมาลงคลิปนี้แทนนะ ทุกคนไอคลิปนั้นน่ะผมตั้งตั้งใจทำมากเลยเว้ย เจอแม่งโคตรหลายอย่างอะเนี่ยดูดิทั้งเพชรยี่สิบเอ็ดกว่าก้อนเหล็กมากกว่าหนึ่งสแต็ก แล้วก็อีกหลายอย่างครับ แล้วดูธนูที่ผมได้มาจากไอ้พวกสิ่งมีชีวิตที่ผมไปฆาตกรรมมาดิ โคตรเยอะ จริงๆนะโคตรเยอะเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปบวกบวกกับมัน เราต้องเก็บของสำคัญสำคัญเอาไว้ก่อน ธนูธนูธนู แล้วเก็บเอาเอาธนูไว้อันนึงดีกว่า เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย ผม หลังจากนั้นเราก็ทำการ ไปบวกกับมันเลย แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปบวกกับมันนะครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆนี้ด้วยนะกู ตั้งใจทำคลิปนี้มากเลยนะเพื่อพวกเอง โดยเฉพาะ โอ้ โอ้โห เข้าไปใกล้ๆไม่ได้อะ ก่อนนะกูมีโล่นี่หว่า ต้องคราฟโล่ก่อนครับ คือสิ่งที่ผมต้องการทำกับมันก็คือ การแบบอืมยังไงอะ เอาเป็นว่าคือผมแบบ ต้องการ ทำโล่ โอเค เริ่มการเอาทำโต๊ะครับ โต๊ะครับจนมากเลยนะขอบอกเลย โอเค ได้โต๊ะคราฟมาละ อืมเราก็จะคราฟโล่เอ้ย เออ คราฟโล่ คราฟโล่เผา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 ไม้มาที่ตัด นี่ต้องตัดไม้เผื่อไว้อะไม่งั้นกูตาย เชื่อดิ ไม่งั้นตาย โล่โล่จะละจะละได้ละได้ละได้ละ เรียบร้อยครับ โอเค มาพร้อมละ พร้อมบวกกับ skeleton มา แกคิดว่าพวกแกยิงธนูแม่นเหรอวะ ฉันเองก็เหมือนกันโว้ย แล้วเคลื่อนพล เคลื่อนพลไป ใกล้มัน เอาดิยิงยิง เอาดิเออแดกดิ เอาดิ เอาดิเอาสะท้อนอ่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิอ่ะ เอาสะท้อนใส่มึงนะ เอาดิฉันคือผู้ปกป้องหมู่บ้านเว้ย รู้จักเปล่าผู้ปกป้องหมู่บ้านอ่ะ รู้จักไหม รู้จักไหม รู้จักเปล่า นี่เดี๋ยวไปดิ ตาย นี่ก็คือเคลื่อนพลเคลื่อนพล เฮ้ย มันยิงโดนได้ไง นี่ไงสะท้อนอะ damage โอ้ยตายเรียบร้อยครับผม เย้ มันจะท้อนเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ คือเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมีแบบ เอ่อทำการเกษตร สร้างบ้านอะไรอย่างนี้ อ่า ตรงนั้นมีอีกสองตัว ถ้าจำได้นะ ใช่ป่าวะ หรือว่าตายไปแล้ว ตายไปแล้ว ตายแล้วล่ะ เรียบร้อยครับผม มันตายแล้ว มันแตกแล้ว แหลกมากเลยนะ โอ้ย อย่างนั้นก็ดีกูแทงแอ่งลำโพงกูจะพังก็การนั่นแหละ เออหินหน่อยหินหน่อยเอาหินมาทำอะไรรู้ไหมไม่บอก บอกว่าทำไม หยอกเย็น ก็คือมาครับเป็น เออเตาเผา เตาเผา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  อยากได้เตาเผารุ่นอัปเกรดอะต้องทำไงวะ อืมเตาเผารุ่นอัปเกรดเตาเผารุ่นอัปเกรดเอ่อเตาเผาอุ้ยนี่ใช่ไหมอ๋ออันนี้แหละ ใช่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  ก็คือเรียกง่ายๆว่ากูต้องไปหาไอ้ของสิ่งนั้นมาให้พวกมาให้กูครับ what the fucker what the กูแหลกมาก ดูดิเลื่อนเลื่อนไม่ไปอะดูดิโอเคเล่นไปละ โอเคแล้วเราก็ทำการ คราฟเตาเผา คราฟสิ โอเคพอเราคราฟเตาเผาได้แล้วแล้วก็วางไว้ตรงนี้ ก็สิ่งที่เราจะทำเลยก็คือการนำมาเผา เอ่อเผาอะไรดีวะโอเครู้ละ เผาแร่ดีกว่า เอาแร่เหล็กก่อน เอาแร่เหล็กแล้วก็ ต่อด้วยแร่ทอง ระหว่างที่เรารอแร่เหล็ก เราไปขุด กันอีกดีกว่า เออหมายถึงว่าไป ทำอะไรที่มันงี่เง่านะ เนี่ยบ้านกูใครมันที่นอนบ้านกูร่วง ของ เก็บของ ธนูเก็บด้วยธนู วัวมาก ไปสร้างนี่อีกอันดีกว่า อืมโต๊ะครับเอ้ยไม่ดิโต๊ะครับ ตรงนี้โต๊ะครับ ทำไม่ได้วะ โต๊ะครับอยู่ตรงนี้จากนั้นเราโต๊ะครับประคับเป็นกล่อง เพื่อจะเราจะได้กล่องมา อันนึงเก็บของ เอ้ยทำไมไม่ได้วะ งงงงงงงมากเลย โอเค ได้ไหม ขอร้ ซีฟู้ด ก็คือมึงเกรียนกูว่างั้น กล่อง เฮ้ย เละ อันเนาะ บื้อบื้อ ขอดูเป็นตัวก่อนว่ามีอะไรเปล่า กูได้กดเตียงไอ้สัสกดไอ้จุดนี้ โอ้ย นี่ ก็คือได้ง่ายว่ากูบั๊กว่างั้น โอ้ยทำไมกูกดไอ้ตรงนี้ไม่ได้ ไอ้ห่าเอ้ย เฮียเนี่ยมันเปิดไม่ได้วะ เออเอาเป็นว่าช่างหัวแม่งเถอะ เออตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอเคแล้วที เกาะมีอะไรบ้างเกาะเหล็ก แค่เรามีมรกตประมาณสักสิบสองอันเดี๋ยวเราก็ต้อง ไปหาชาวบ้านเอาของไปแลก เดี๋ยวจะได้ของเทพๆออกไปบ้าง เนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาว่าคนไหนมีแหลกอะไรอาชีพมี ไอ้หนูไอ้นี่ โอ้ไอ้นี่ลืมฮือระเบิด คือวางตรงนู้นตรงนี้แต่ว่ามันไปสลับกับตรงนู้นตรงนู้น แล้วมึงดูดิ วางตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตรงนี้อยู่ตรงนู้นโอ้ ไม่น่าเปิดผมไม่น่าเปิดไอ้ที่มันแบบเป็นจุดๆปุ่มๆไว้เลย มันทำให้ใช้ชีวิตมันลำบาก มันลำบาก อ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่า ชาวบ้านเขาทำอะไรบ้าง กูว่ากูกูไม่ต้องไปดูละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามา ไปบ้าน ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เราไม่ได้ของเหี้ยอะไรเลย หิวเขาหิวเขาเว้ยหิวเขาหิวเขา เอาวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มาเล่น Minecraft บื้อๆให้ทุกคนดู เดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะเป็นต้องมีการสู้กับ เราสัมภเวสี แล้วก่อนที่เราจะออกไปสู้กับสัมภเวสี เราต้องเก็บของที่มันสำคัญสำคัญ เหล็ก แร่เก็บตรงโน้นเก็บตรงนี้เก็บ ของที่สำคัญนะก็ว่าได้ เหล็ก พร้อมบวกกับซอมบี้แล้ว พร้อมสัมภเวสี นี่มันเหล็ก เพื่อนของเพื่อนนะที่มันกำลังถูกเผาอยู่ในเตาเผาอะ โอ้ยแสดงว่า อยากรู้แบบ โอ้ย ไอ้ สวัสดีปีใหม่ ก็คือ กูจะหยิบโอ้ กูก็หยิบเหล็กแต่กูได้หิน ฟัก ไอ้กูได้ยิงไว้กูหยิบเหล็กกูได้หิน แม่เป็นสิ่งที่ดี ไอ้ชาวบ้าน อยู่นี่แหละ เจอแล้วเจอแล้ว ไม่อะไรโลกกูแทบตาย โลกโลกของกัปตันมาเวล ไม่ดีกัปตันอเมริกา เอาอะไรวะเนี่ยยังไม่ตกเลย กฎหมายกฎหมายป้องกันตัว กฎหมายป้องกันตัวเอาไป อะไรมึงใครเนี่ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ นี่จี จี จีแม็กจีจี เป็นไงล่ะเราไปดิไปดิ จี จี ไม่ใครมาตีกู ใครมันตีกู โอเคหวัดดีหวัดดีหวัดดีดีเว้ย ขอ ที อีก ที ได้ไหม มึง เคยทำอะไรไว้ ก็คือเรียกง่ายว่าสมัยก่อนผมเคย ต่อยกับซอมบี้แล้วผมก็ตายมากันหลายยุค เรื่องจริงนะเนี่ย เรื่องผมก็แค้นซอมบี้ถึง ทุกวันนี้เลย เรียกง่ายว่าแฟนแค้นฝังใจแหละ ก็กูนอนให้แม่งเคลียร์ซอมบี้ดีกว่า ตอนเช้าจะได้หาตอนเช้าจะได้แบบ ได้ของชาวบ้าน หาของให้ชาวบ้าน แล้วที่นี่ใครเนี่ย รู้ไหมว่าว่านี่ใครครับ กูไม่รู้หรอก มึงใครอ่ะจี แมงกุจี แมงกุจี กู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  จี ทำร้ายชาวบ้านเหรอ ไม่ดีเลยว่ะมึงมึงแย่ มึงก็แย่ตัวนึงไอ้ซอมบี้ เอาไป ตายไปละ อุ้ย น่ารำคาญมากเลย แล้วไอ้ห่านะมันยังไม่หาที่นอนอีกเหรอ หาที่นอนไม่ได้ มันมันฉลาดน้อย ในในเมื่อมันก็จะ เห็นแน่เลย ขอแย่งหน่อย อืมเชฟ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  โอ้เหล็กก่อนเหล็กก่อนครับเหล็กก่อนครับเหล็ก เดี๋ยวแล้วเสียงใครกลวะวันนี้ อะไรนี่ ฮะ โอ้ตาย กูได้เสียงเหรอ กูได้เสียง ตายใช่ไหม ชาวบ้านตาย มึงฆ่าชาวบ้านกูเหรอ กูกูโมโหนะเอ้ยแล้วมันมาใครยิงกู สเกเลตัน เอ้ยไอ้ห่า ไอ้เหี้ยต้องกูยิงกูชัดๆเลย มาดิ กูบล็อก กูบล็อก damage กูบล็อก damage ขอมาถึงมึงอะ อะไร ยิงกูเหรอ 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 กล้ายิงกูเหรอ มึงกล้ายิงกูเหรอ เอ้ยกูกดเยอะไม่ได้ มาดิ ตายครับพี่น้อง กูไม่เอาหรอก ของสกปรกจากพวกสัมภเวสี เกลียดมากเลยพวกฟิลฟิลซัน มาดีกว่า สัมภเวสีแม่งเต็มเลย อืม โอ้โห เยอะชิบหายสัมภเวสีแถวนี้ เอาว่าเดี๋ยวกูจะ บล็อกทางหน้าบ้านไม่ให้ไอ้เหี้ยนี่ออกให้แม่งวนนี่แหละ ไอ้ว่ากูแย่งที่นอนมึง นะ โอเค ออกได้ละไอ้โง่ เดี๋ยวเรา ออกไปซะ ออกไป จะออกไปดีๆไหม ยืนจ้องหน้ากูนี่แหละ ตีนหรือไงเนี่ย ทำไมไม่อยากโดนตีนวะ แค่วันนี้เราก็จะไปดูว่าชาวบ้านมันขายเหี้ยอะไรบ้าง โอ้นั่นนั่นคือซันนี่ นะกู อืม อะไรอุ้ยมีคนเมื่อกี้ได้ยินเสียง มันชาวบ้านกำลังทำอะไรกันอยู่ ตับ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 กันอะ โอ้ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับการผจญภัย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับฟู